มาแล้วยังจะแกล้งพี่เลี้ยงเหรอ
มันมันไม่ได้แกล้งนะ มันคือหน้าที่นะ เราก็
แกล้งเลยอ่ะ
เราก็แค่ถ่ายทอดวิทยายุทธให้ โปรแกรมนี้จะมีทั้งหมด สี่ ท่านะครับ อกสอง ไหล่สอง โอ้ นะครับ ค่อยๆไปทีละ step นะครับ เริ่มจากท่าที่ยากก่อน วิดพื้นให้มาดูครับ
โหพี่วิทย์ไม่ได้
เพราะฉะนั้นเอา ห้า ครั้งดู push up
พี่บอกแล้วมันขึ้นไม่ได้
นะครับ บน bench เดี๋ยวมาช่วย หนึ่ง ลงหายใจเข้านะครับ เปิดหน้าอกก่อนขยายกล้ามเนื้อจับให้กว้างอลองดูก่อน ค่อยๆไปทีละท่า มือกว้างกว่าหัวไหล่ <coughs> มือกว้างกว่าหัวไหล่
กลางหัวไหล่
โอเคครับ มองไปข้างหน้า อ่ะ เริ่มไป หนึ่ง ดันขึ้นมาอกต่ำๆเลย สอง ต่ำๆ สาม ได้อยู่ สี่ ห้า หก โอ้ ได้เกิน เจ็ด สิบ ได้ไหม แปด นี่ขนาดบอกว่าวิดพื้นไม่ได้แล้วเนี่ย โอเค
พี่วิทย์พื้นไม่ได้
ท่าที่สองนะครับ barbell bench press นอนลงไปครับ
นอนลงไปเลย
หัวอยู่นู่นครับ ขาอยู่นี่ โอเค นอนลงไปครับ อ่า จับบาร์ต่อจากมือมาร์ทครับ ช้าๆ ขากว้างปกติวางข้างล่าง ขาวางข้างล่าง โอเค นะครับ ข้อมือตรงนะครับ ลงมาแตะหน้าอก กลางศอก และดันขึ้น หนึ่ง นะครับ เอา สิบห้า ครั้ง สอง สาม ลงหายใจเข้า ขึ้นออก สี่ ห้า หก นะครับ เจ็ด นะครับ แปด ทิศทางการลงให้พอดีหน้าอก ไม่ขึ้นคอ เก้า ไป สิบ อันนี้ลงพุงละ ไม่ได้ ต้องหน้าอกตรงๆ สิบเอ็ด อ่า มันจะโคลงเคงนิดนึงนะครับ สิบสอง ลองฝึกดู เบามาก สิบสาม นะครับ อันนี้ใช้ ยี่สิบ ปอนด์น้ำหนัก สิบสี่ ไป สิบห้า ได้ไหมอ่ะแถมสักห้าครั้ง สิบหก ถ้าเล่นได้เกิน สิบห้า แสดงว่าเบา สิบแปด ต้องเปลี่ยนละ สิบเก้า เอ๊บ
ยี่สิบ
โอเค ปล่อยครับ ช้าๆ ยืนขึ้นครับ ช้าๆ คว่ำมือนะครับ ยกนะครับ barbell clean and jerk แขนตรงนะครับ วางลงเล่นให้มาดูครับ ช้าๆ จับกว้างครับ โอเค ขากว้าง หันหน้ามา นะครับยกขึ้น หนึ่งนะครับอ่าแล้วพี่จะดูอะไรพี่ต้องหันหน้าดูกระจกไม่ต้องไปดูกล้องค่ะหันหน้าดูกระจก
กระจกไหนอ่ะ
นี่ไงข้างหลังนี่ไงอ่า จะโชว์ตัวซะละ เอาปะเอ๊บช้าๆครับมา สอง ลงหายใจเข้าครับ ขึ้นออก สามเล่นให้ม้าดูสิบห้าครั้ง สี่ มา ห้าเห็นไหมน้ำหนักไม่ได้หนักมากแต่เราจะเล่นกันไม่พัก หกนะครับวันนี้เป็นโปรแกรม upper body ช่วงบนทั้งหมด เจ็ด นะครับเป็นไงฮะ
เออเป๋
แปดนะครับยิงทีละชุด เก้ามือ balance ซ้ายขวาครับยกเท่ากัน สิบนะครับบาร์เบลจะใช้แขนช่วยเสมอ เห็นไหมขวาหมดซ้ายช่วย สิบเอ็ด สิบห้าได้ไหมตัวตรงๆเชิดอกขึ้น สิบสองนะครับ สิบสาม สิบสี่
ไปกันสิบห้ามั้ง
สิบ
สิบห้า
ห้า นะครับเป็นไงครับไหล่สองท่าแสดงว่าต้องมีอีกท่าหนึ่ง
เฮ้ย
นะครับแบมือแล้วยกขึ้นมาอย่างนี้ดูมาร์ทนะยกขึ้นมาตรงนี้ เอาลองดูก่อนช้าๆแบมือ
แบมืออย่างเดียว
ขากว้าง นะครับเหยียดแขนตรงๆนะครับเหยียดแขนตรงๆเหยียดแขนตรงๆนี่ไงนี่ไงข้างล่างนี่ไงดูมาร์ทเชิดอกขึ้น
ตรงยังไงอะ
ยกขึ้นหายใจออก หนึ่งช้าๆไป สองแตะสะโพกเลยเอาสิบครั้ง สาม สี่ไม่งอไม่งอ เอ๊บห้าหนักหน่อยเพิ่งหนักท่านี้ หกช้าๆ เจ็ด แปดนะครับห้ามงอแขนเอ๊บ เก้า สิบโอเคพักแป๊บหนึ่งครับหายใจนะครับนั่งพักก่อน
มันยกยังไงอะ
นะครับถ้าเรางอแขนเราจะได้ biceps ถ้าเราเหยียดแขนเราจะได้ shoulder นะครับ anterior shoulder ก็คือไหล่หน้า เราอยากได้อะไรเล่นนั้นนั่งก่อน นั่งแล้วดูมาร์ท นะครับเอาท่านี้แบมือ แขนไว้เล่นอีกท่าหนึ่งนะครับทำท่านี้ขึ้นมาแบมือห้ามจับเจ็บข้อมือแบมือ นะครับเล่นให้มาดู ยี่สิบ
มันติดหน้าอก
ใช่ขึ้นมาธรรมดาอาจจะไม่ไหวก็ได้ นะครับ เล่นเสร็จเล่นต่ออีกท่าหนึ่ง นะครับแบมือ จับแคบ นะครับจับแคบๆเป็น long head หน้าแขนลูกยาวแค่นี้ อีกยี่สิบ นะครับพร้อมแล้วบอกอ่ะ ตอนนี้เลย นะฮะถ้าทำไม่ได้ ยึดรถนั่งแท็กซี่กลับนะฮะ
ทำได้สิ
โอเคหายใจ
อันนี้ก่อนใช่ไหม ถ้ามันติดหน้าอกมันพอได้แล้วมันยืดมันยืดไม่ได้อะ
แบมือ ก็ใช่ก็คือให้แขนตรงก่อนเราจะเล่นทีละสอง
ต้องกว้างไหม
ล็อกศอกชิดลำตัวนะครับ
ลำตัว
พับขึ้นหายใจออกลงหายใจเข้าหนึ่งง่ายไหมล่ะ สองแตะขาเลยครับแตะขาเลย สามไป สี่ไปเรื่อยๆครับ ห้า หกเห็นไหมก็บอกแล้วไม่อยาก เจ็ด
มันยืดแขนง่ายกว่าใช่ไหม
แปดนะครับ เก้า สิบ นะครับไปสิบเอ็ดนะครับเล่นโชว์คนอยู่ข้างๆไปเลยสิบสองกล้ามใหญ่ไม่ต้องไปกลัว
ไม่ต้องกลัว
สิบสามข่มไปเลย สิบสี่ครับ
เขายกอย่างเราไม่ได้หรอก
สิบห้าใช้นิ้วเยอะไปแบมือแบมือ สิบหกไป สิบเจ็ดอ่า สิบแปดอันนี้เจ็ดโล สิบเก้า ยี่สิบนะครับยืนนิ่งๆก่อนอีกท่าหนึ่งเป็นไง หลายท่าไหมฮะ จับแคบครับ แค่นี้ ยืนตรงเชิดอกขึ้นนะครับลองดูไม่ถึงยี่สิบก็ได้ไม่เป็นไรไปหนึ่ง สองครับชุดนี้เล่นสามรอบ สามลงหายใจเข้า สี่แตะขาเลยครับ ห้า หก มา เจ็ด แปด เก้านะครับโอ้โหหน้าตาดูจริงจังนะ สิบดูเคร่งขรึมอะเหมือนโกรธใครมา สิบเอ็ด สิบสอง เอาเท่าไหร่ดี สิบสาม เอาสิบห้าพอ อีกครั้งหนึ่ง เอาพักไปเลยสามนาที นะครับ นี่คือชุดแรกนะครับใช้เวลาไปทั้งหมด สิบห้านาที นะครับเล่นสามรอบนะครับมีหกท่า